คุณเพื่อนเพ่แอนเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้เป็น Amazing นะคะวันนี้เป็นหุ่นที่มันสะสมมาได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับมีมาไรเดอร์ไดครับ Ghost Ghost ไกมุไกมุแล้วก็อันนี้ไม่รู้
เดนโอ
โอดินโอเคดินดินโอ
ซื้อมาจากที่เซฟวันนะครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะหยิบจากตัวแรกก่อนเลย
ลองดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง
อันนี้ครับ นี่ครับจะเป็นตัว rider ไรเดอร์
ไดร์
ไร
ไดครับที่ใช้นาฬิกาแปลงร่างครับแล้วก็มีเข็มขัดเป็นเข็มขัดนาฬิกาแล้วเอาล้อใส่ครับ แล้วแขนก็เข็มได้ด้วยจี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  ก็จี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 
คุณพลเคยดูแล้วเหรอลูก
เดินเคยดูตอนเขาแปลงร่างครับ
อ๋อดูจาก
ร่างทันแปลงร่างเดี๋ยวเขาจะให้เขานอนก่อน เขียวางไว้ตรงนี้โอเค
ต่อไป
ต่อไปโกสครับนี่ครับขยับแขนได้ครับ ลืมลืมครับ
ลืมอะไรครับ
นี่ครับ ลืมครับตัวนี้เขาเขาจะ เขาจะอันนั้นได้ครับเขาจะหมุนเอวได้ครับ
อืม
นี่ครับตัวนี้
อ่าโอ้หมุนได้ด้วยอ่ะโชว์โชว์นิ่งๆให้พ่อดูหน่อยนะครับ
ตัวนี้นอนได้ไหม
อ่านอนก็ได้
นอนเลยครับอันไหนเสร็จแล้วก็นอน
นี่ นี่ นี่ครับแล้วมันก็หมุนเอวได้เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกันนะครับหมุนเอวได้พี่ๆจะงง นะครับ เออเดี๋ยวจะบอกว่าหมุนเอวได้เพราะอะไร เพราะว่าหมุนเอวได้เพราะว่า เขาถ้าหมุนเอวไม่ได้มันก็จะไม่สามารถอันนั้นได้มันจะแข็งแข็ง เดี๋ยวลิขสิทธิ์ไม่ค่อยดี
เสื้อคลุมสวยมากเลย
อันนี้ นี่ครับสวยอันนี้สวยสุดเลยครับ เนี่ยหมุนเอวได้เหมือนกันเลยครับ ก็ทุกอันเป็นลิขสิทธิ์เดียวกันครับ นี่ครับ ไก่มุโกสผ่านไป โกสอะไรผ่านไปอีก
ไหนครับ
ได้อยู่
ไดก็ผ่านไปแล้ว
ได อ่าอันนี้โกดอยู่ด้วยกันไดอยู่ตรงนี้นะอืม
นี่
ไกมุ
ไก่มุไก่มุ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ก็มี มีมีซันสตรอเบอรี่ มีมีซันสตรอเบอรี่ ลี่ลี่ลี่ นี่ครับลูกโอ๊คเป็นไก่มุกครับจื้อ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 ลิขสิทธิ์เดียวกันครับ ครับลิขสิทธิ์เดียวกันนะครับ ผม ก็นอนลงไปก่อนครับ นี่ครับอันนี้ตัวสุดท้าย เขาเรียก deno ครับ ได้แล้วก็มีเหรียญครับ เหรียญ yokai ครับ โควาซัง โลโบเนียน ชิบาเนียน
ติดตามขุนพลรีวิวซื้อของเล่นที่เซฟวันได้นะครับนะลูกนะ
ครับ ใครติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับ
สนุกมากๆเลย ครับอีกอีก
คุณพลพาเพลินครับ
อีกคลิปหนึ่ง <laughs> ขุนพลพาเพลินอยู่แล้วนะคะขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะ ขุนพลรักพี่ๆทุกคนเลยเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นพี่ๆเหมือนกันครับพี่ๆคือตัวนี้ครับ
<laughs> ครับขอบคุณที่ติดตามวันนี้สวัสดีก่อนนะครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย